ของข้าวหมู หมูอบโอ
이야
ว้า
สวัสดีค่ะ
ชาไทยกับชานมเย็นไม่เหมือนกันเหรอคะ
เวลาขายให้ต่างชาติ
นี่
좋지 좋지 좋지.
โอ้ เลย
เขาจะไปแล้ว
นี่แหละคือความสนุกของตลาด ทุกคนวันนี้จิมินมาเก็บความอร่อยที่ตลาดตรอกหม้อตรงนี้เลยนะคะเขาบอกว่าตลาดตรอกหม้อเนี้ยเปิดมานานแล้วแต่ว่ามาครั้งแรกเลยนะคะทุกคนแล้วตลาดเนี้ยมีผู้ติดตามเราคอมเมนต์มาเยอะมากแนะนำมาหลายคนด้วยนะคะว่าจิมินต้องเก็บตลาดนี้ด้วยนะพร้อมไหมคะทุกคนไปเก็บความอร่อยกัน <laughs> วันนี้เรามีผู้สนับสนุนด้วยนะคะเป็นแท็บเล็ต Android 15 แล้วจิมินได้มาในราคา 99 บาทจาก TEMU เลยนะคะตอนนี้จิมินลองใช้มาประมาณ2อาทิตย์กว่าๆเวลากินข้าวดู YouTube กับฮันซาหรือว่าเวลาคุยงานมีประโยชน์มากๆเหมาะกับคนที่ดูคลิปเยอะๆหรือว่าใครที่เรียนคอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะดีมากแน่เลยเพราะว่าเวลาใช้นี่คือสบายมากแล้วก็พกพาง่ายด้วยนะคะใครที่มองหาซื้อแท็บเล็ตราคาน่ารักน่ารักตอนนี้ที่ TEMU มีโปรโมชั่น 99 บาทเฉพาะสินค้าตัวนี้นะคะถ้าใครที่สนใจใช่ไหมคะสามารถใส่โค้ดนี้แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม 99 บาท Flash Sale ได้เลยนะคะทุกคนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะทุกคนใครมาก่อนได้ก่อนแน่นอนแต่ว่าถ้าใครพลาดไม่ต้องเสียใจนะคะทุกคนเพราะว่ากิจกรรมนี้จะมีเรื่อยๆหรือว่าจะซื้อได้ในราคาประมาณ 3,000 บาทเข้าไปใน TEMU แล้วก็กดคนนี้ได้เลยนะคะทุกคนจิมินมีร้านอันนึงที่เล็งไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะลองไปดูก่อนนะคะ
โอ้
อุ้ยกล้วยปิ้งอ่ะ
กล้วยปิ้ง
โอ้ หวานๆนะอันนี้จิมินจำได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อันนี้กล้วยพันธุ์อะไรคะ
อ๋อ
ที่เรากินตอนนั้นอันใหญ่ๆไงฮันซาจำได้ไหม
อ่าจำได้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 อ่า
อันนี้แหละแต่ว่าอันนี้คือเล็กๆหน่อยเหลืองแบบเนี้ยคือหวานเจี๊ยบแน่ๆอันนี้ขายเท่าไหร่คะ
เอออยากกินมาก
เอาเป็น1ถุงเลยค่ะ ว้าว ร้อนมากโอ้โหควันออกเลยอ่ะว้าวโอ้ my god พ่อค้าคะมีวิธีที่กินง่ายๆกินอร่อยๆเลยไหมคะ อ๋อ อย่างนี้เลยว้าว
ว้าว <laughs> ดีมาก
ไอติมค่ะไอติมร้อนๆขอบคุณค่ะมันจะละลายแล้วมันจะละลายแล้วทุกคน
โอ้โห
ว้าว
<laughs>
บ้าไปแล้วจริงๆมันเป็นหวานเปรี้ยวแบบธรรมชาติเลยอ่ะ
อาจจะอยากกิน
ว้ามา
อาจจะอยากกิน
ระวังนะระวังร้อนนะอุ้ยร้อนเธอ แต่ก็ ร้อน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  โอ้โหกล้ามากที่จะกินคำเดียวอ่ะ
หวานมาก
เหมือนคูกุมา
고구마 아니야 이거?
바나나야
아, <laughs>
โอ้โหได้ของหวานที่แบบ perfect มากเลยอ่ะเลิศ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 โอ้โหอันนี้เก็บไว้กินที่บ้านต่อเลยดีกว่าร้านชื่ออะไรคะที่นี่
ร้านกล้วยปิ้ง
ร้านกล้วยปิ้งเลย <laughs> ร้านกล้วยปิ้งตนปากซอย โอเคค่ะปกติตอกหม้อคือจริงๆเขาปิด 10 โมงแต่ว่าตอนนี้ก็แบบรู้สึกคนเยอะด้วยนะคะยังไม่ปิดเลยใช่ไหมคะ
ถ้าปิดจริงๆเลยจะเป็นเที่ยง
อุ้ยอยากกินอันนี้มะเขือเทศมะเขือเทศขายเท่าไหร่คะแม่
อย่างนี้โลละ120
120แล้วอันนี้
60 บาท
60 บาทโอ้
อันนี้ก็60
อันนี้หวานไหมคะ
หวานอันนี้เป็นพันน้ำผึ้งเลย
พันน้ำผึ้ง
คนละพันกัน
โอ้งั้นเอา2ถุงเลยค่ะ
เชียงใหม่นะ
ของเชียงใหม่เลย <laughs> มาตลาดนี้ต้องกินอะไรบ้างคะพี่มีแนะนำไหมคะ อร่อยทุกอย่างเลย ขนมหวานเหรอคะได้ค่ะเดี๋ยวจะเราไปซอยดูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยาคนเยอะมาก
โนคนเยอะด้วยผักเยอะด้วยของกินเยอะด้วยจิมมี่ว่าต้นทางที่จิมมี่มานี่คือจะเป็นแนวแบบผักแบบพวกผลไม้แล้วก็พวกทำอาหารสดๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินหมูกัน
เป็นนี่
น้องคนนี้จะดูใน YouTube
ตอแหลจริงๆ
สวัสดีค่ะ อันนี้อะไรเหรอคะ
อันนี้เกี๊ยวน้ำแต่หมดแล้วนี่มีออเดอร์ครับ
อ๋อ อ๋ออุ้ย
บะหมี่2ก้อนแล้วก็เกี๊ยว5ตัว
อู้เท่าไหร่คะ
50 บาทเกี๊ยวกุ้งนะ
เกี๊ยวหมดแล้วเหรอคะหมดเกลี้ยงเลยโอ
หมดแล้วครับมี หมดเกลี้ยงเลย้
เสียดาย
งั้นเดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะ
ได้เลยค่ะ
แน่นอนพี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เจอแน่นอน
โอเคค่ะเลิศค่ะหนูจะมาอีกรอบนึงค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะว้ายซาลาเปา
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
กินเลยใส่ซอสด้วย
ว้า โอ้ใส่ซอสด้วยเลย
มาเลิศ
เขาจะไปแล้ว
ตายแล้ว
ไปหาแม่ได้ที่เยาวราช
อันนี้หมูสับเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่กินเลย
หมูสับว้าคุณแม่บอกว่าอันนี้ให้กินฟรีด้วยอ่ะโอ้ยใจดีมาก
ให้กินเลย
คุณมากเลยค่ะ
กินเก่งมากชอบกินส้มตำปลาร้า
ถูกต้อง
I love เมืองไทย
ใช่ค่ะคนไทยแล้วค่ะมา
ชอบมากชอบมากคนนี้
โอ้ซาลาเปาหมูสับนะคะทุกคน
ตามเรามาถูกทางเดียวแค่นี้ก่อนนะเอา
เจแปนเหรอ
เก๊
เกาหลีค่ะ
เกาหลี
안녕하세요
เยอะ
네
กินเลย
อร่อยมากหมูสับแบบหอมด้วย
แล้วแป้งไม่เหมือนที่อื่น
โอ้ใช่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 
เย้เย้เย้ yummy yummy
แป้งทำเองเหรอคะคุณแม่
ใช่ใช่ใช่
เหมือนต๊อกของเกาหลี
เออ
จริง
มันจะหนึบหนึบ
นึบนึบ อันนี้ขายเท่าไหร่คะคุณแม่
นี่ 15 บาท
หนูมีไส้อะไรบ้างคะตอนนี้
มีหมูสับไข่เค็มไส้เผือกไส้ถั่วเหลือง
เอาเผือกหนึ่งแล้วก็หมูสับสอง
มาคนละครึ่ง
<laughs> หนูคนละครึ่งไม่ได้ ดีนะคะจิมินมาทานเพราะว่าร้านเนี้ยจิมินเลี้ยงไว้อยู่เหมือนกันว่าจะกินซาลาเปาให้ได้
ต้องไปหาลูกสาวแม่นะที่เยาวพันธ์นี้ข้างๆร้านทองหัวเส้งเฮงสาขา2
ตรงนี้เหรอคะตลาดตอกหม้อเหรอคะ
ที่เยาวราช
อ๋อ
ร้านเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
อุ้ยแฟนหล่อมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
หล่อจริงๆอ่ะ
เอากินดูค่ะ
แล้วเขากินทุเรียนเก่งมาก
ใช่ค่ะคนนี้ชอบทุเรียนมาก
กินส้มตำกินเผ็ดเก่ง ติดตามพวกหนูมานานแล้ว ชอบดูตอนที่หนูกินทุเรียนอะแล้วก็ไปที่อะไรนะตลาดไอตลาดแล้วหนูอะผิดหวัง
ค่ะ เป็นทุเรียนบุฟเฟ่ต์ใช่
หนูผิดหวัง
ดูจริงๆด้วย
ขอบคุณค่ะอืม
สุดยอด
อ้าว
<laughs>
ใช่อะสิ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
ไม่รู้ได้ยังไงล่ะ
รักนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพดีๆเฮงๆรวยๆนะคะ
ขนลุก
คนลุก
ขนลุก
ภาษาเกาหลีก็ว่าอะไรนะขนลุก
소름 돋아
แล้วแวะมาใหม่ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ감사합니다
ค่ะ
เยอะ
ค่ะ감사합니다
น่ารักมาก สระเอวสระเอว
네 네. 아, 네네네. 네, 사랑해요. 네.
พี่จิมินหรือเปล่า
네, สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ안 녕하세요เราจะไปกินหมูอบก่อนนะคะทุกคนร้านนี้เราก็ต้องรีบไปแล้วก็ค่อยวนมาใหม่กันหมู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 หมดไม่ได้มานี่ก่อน
뱅콕무비 ผู้ติดตามจริงๆ
อ๋อ
energy เยอะมากดีมาก
จริง 안녕 하세 요
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ เพิ่งมาเหรอคะหรือว่ามา
โอ้ยพี่เดินทุกวัน
โอ้ทุกวันเหรอคะมีอะไรที่แนะนำหนึ่งอาหารเลยไหมคะ
หนึ่งอาหารเลยอยากกินแนวไหนอะของคาวหรือของหวานของคาวหมู
หมูอบโอ้
ข้าวเลยอร่อยทั้งคู่
มีตรงข้ามเลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่ แถวยาวมาก
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อร่อย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รอดู
ได้ค่ะได้ค่ะ มาแล้วมาแล้ว
อ่า
สวัสดีค่ะ หนูได้มาว่าที่นี่อร่อยมาก
กินก่อนถามหมูอย่าถาม
ต้องกินก่อนใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละหมูที่จีมินรอมานานมากทุกคนเขาบอกว่ามาตลาดตรอกหม้อแล้วต้องกินแล้วก็มีผู้ติดตามจีมินก็บอกว่าต้องกินอันนี้คุณลุงอันนี้คือหมดแล้วเลยใช่ไหมคะต้องรีบซื้อแล้วมีกุนเชียงหมูสามชั้นซี่โครงอันนี้อะไรอ่ะ
ว้าว
สันคอ
สันคอ
เนื้อนิ่มกินอร่อย
เหรอคะอันนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆที่นี่จะมีหม้ออบ อ๋อเก็บแล้ว
โอ้โห
แบบนี้แหละอบในท่อเลยใช่ไหมคะอย่า
ยอ
ย่างเตาถ่าน สุดยอด
ยอ
คุณแม่อันนี้แบบมีหมักด้วยเลยใช่ไหมคะหมักด้วยโอ้ยคนเยอะมาก ไปต่อแถวก่อน
หมูหลังมาเช้ามาถ่ายเตามาอะไรแล้วหมูเกี่ยวจากเตาสวยต่างประเทศเขาชอบมาถ่ายอ่ะกินพร้อมเกาหลีเร็วคนละเส้นเร็วกินเลย
ว้าว กุนเชียงขอบคุณค่ะ มันไม่แข็งๆด้วยอ่ะ
วัน ยุคโปลูกโปลูกโปหรือเปล่า
อ๋อ ใช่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 ว้า smoky สุดๆเลยอ่ะ
จริงใช่
มีกลิ่นลมควันไฟครับ
อ้าวเร็ว
ว้าวแล้ว
ยา
สโมก
ว้า
จริง
อันนี้ perfect ว้า
อร่อยมากค่ะ
มันเป็นหมูที่ไม่ใช่ว่าละลายในปากคือมันมีความเคี้ยวได้ด้วยสัมผัสดีมากเลย
เอามีเส้นหนึ่ง
เอานี้เส้นหนึ่งแล้วก็ที่เมื่อกี้หนูกินด้วยเอาหนึ่งเส้นด้วยค่ะ
เอาเส้นเล็ก
ครึ่งนี่อันนี้จริงมันจะซื้อกลับบ้าน <laughs> คุณลุงขายมานานแล้วหรือยังคะที่นี่
นานแล้ว
หรอคะ
นี่30 ปีแล้ว
ว้าวรุ่นแรกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เราเจอ master หมูอบแล้วนะคะทุกคนถ้ากินกับส้มตำนี่คือสุดยอดแน่เลย
กินหมูกรอบลุงอร่อยมากขายดี
วันนี้หมูกรอบหมดเลย
หมดเกลี้ยง
โอ้
กินกับโซจู
โซจูเป็นเหล้าเกาหลีค่ะคุณลุงน่าจะเหมาะมากหรือว่าแบบเบียร์อย่างเงี้ยโหสุดยอดแน่เสียดายหมูก็ไม่มีแต่ว่าวันหลังหนูจะมาใหม่
มาใหม่มาเช้าหน่อยมา
ได้ค่ะโอเคค่ะ
กิโล60โล600แล้วซี่โครง2เส้นอร่อย
อร่อยมากค่ะ เคยมาทันไหมคะหรือว่าครั้งแรกหนูก็เหมือนกันแต่ว่าหนูติดใจเลย
เดี๋ยวก่อนเอานี่กันชิมกัน
อ่ะลองชิมดูค่ะ
หมู3ขีดชอบไง
อันนี้ของหนูเท่าไหร่คะ
420
โอเคครับ
6ขีด2 420
ไม่ค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
บ๊ายบาย
อันนี้ก็ขายดีมันเป็นขบปังแต่ว่าไม่มีไส้ข้างในไม่มีเลยอันนี้ขายเท่าไหร่คะ
18 บาท
18 บาทเอา2ค่ะอู้
ว้าว
อันนี้เรียกว่าชื่ออะไรคะ
มันโถ
มันโถเลยใช่ไหมคะใช่ใช่ใช่แล้วที่มันเป็นเด็กดำๆนี้อ๋อลูกเกดของอร่อยเยอะมาก อันนี้ก็ร้อนอีกแล้วลูกเกดมันโถอันนี้จิมินบอกได้ค่ะใครที่ชอบตอกคนเกาหลีคะเผ็กโซกี
백설기? 아
ว้าวโอ้โห
아
เป็นไงเป็นไงว้าว
อยากกินนม
อยากกินน้ำแล้ว
น้ำนม
อยากกินนม
นม
ได้แบบปะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าวว่าแล้วกลิ่นชาเย็นชาดำมาจากนู่นเลยอ่ะโอ้
หวานไม่หวานคะ
หวานเลยค่ะ
แข็งไม่แข็งคะ
แข็งไม่แข็งอะไรคะแข็งไม่แข็งหวานแข็ง
อย่างนี้เขาเรียกไม่แข็ง20แต่ถ้าแข็ง25
อ๋อแข็ง25ค่ะ
เอาแข็งเลย
ค่ะเอาแข็งเลย หนูไม่เอาแข็งเลยค่ะอ๋อแสดงว่าน้ำแข็งไม่น้ำแข็งอันนี้แข็งน้ำแข็ง
แข็งน้ำแข็ง
อ๋อแปลว่าน้ำแข็ง
โอ้
งงงงงงง
นี่ร้านกาแฟเต่าจังนะคะ
ร้านกาแฟเต่าจัง
เต่า
เต่า
จัง
เต่าจัง
จัง
จัง
เตา
จัง
เตาจัง
เตาจัง
มาก่อนเต่าบิน
มาก่อนเต่าบิน <laughs> ไม่รู้จักมาก่อนเต่าบินได้ค่ะเดี๋ยวอันนี้หนูไม่รู้จักแต่ว่าหนูจะลองหารูปดูค่ะ <laughs>
อันนี้ปุ๊ไหมคะปุ๊ปุ๊
ปุ๊ปุ๊ค่ะนี่แหละคือ original ชาไทยสุดยอดมาก ว้าวสดชื่นมากอร่อยมาก <laughs> คุณแม่พี่ตกใจ
ชาไทย
ชาไทยกับชานมเย็นไม่เหมือนกันเหรอคะ
เหมือนกันค่ะเวลาขายให้ต่างชาติเขาเรียกชาไทย
ชาไทยชาไทย
ชาไทย
ใช่ gorgeous ชาไทย
ชาไทย ชาไทย택시 타
นั่งรถนั่งรถ เป็นภาษาเกาหลีนะคะทุกคนชาท่าแปลว่าขึ้นรถนั่งรถ
ปลาเยาวราชอ่ะมีปลานึ่งมีปลาทอด
เอาเป็นทอด
ชุดละ40มี6ลูก3ชุด100ได้ผสมปลานึ่งก็ได้
โอเคค่ะผสมเลยค่ะ ขอบคุณตลาดนี้คือแถมให้ทุกคนเลยอ่ะ
อันนี้ก็แถมลงไปในถุงนะ
ไม่เหม็นจริงอร่อยมาก
ไม่เค็มไม่คาวเลยเราไม่มีบอแหลกกันบูดก็คือทำให้มันเด้งๆอ่ะ
แต่เด้งมากเลยค่ะตัวนี้
เราเป็นเนื้อปลาแท้
มันไม่เหมือนกัน
진짜
Very good นี่แหละคือความสนุกของตลาดเนาะทุกคนแต่ละที่มีอะไรแบบของอร่อยทุกอย่างเลยอะเป็นซอยที่มีอาหารเยอะๆก็เลยเรียกว่าตรอกหม้อหรือเปล่าเพราะว่าหม้อคือหม้อแบบพุ่งๆหุงข้าวใช่ไหมคะทุกคน
แล้วได้อะไรมาเยอะแยะ
เยอะมากหนูไม่พลาดเลยซื้อทุกอย่างเลยค่ะกลับบ้านแล้วค่ะเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันค่ะ แต่จริงๆยังไม่กลับดูอีกก่อนว่ามีอะไรอีกไหม
저거 먹어볼까?
ข้าวแกงเหรอได้ได้ กุ้งกระเทียม
กระเทียม
มีกบ
กบ
เอากุ้งหนึ่ง
กุ้งร้อยอีกแล้วนะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะอันนี้อะไร
ต้มยำไก่ลูก
โอ้อ๋อต้มยำไก่หนึ่งด้วยค่ะโอ้โหนี่
น่ากิน
ไก่เยอะมากเลย แบบนี้ต้มให้แบบร้อนๆแล้วกินกับข้าวสวยนี่คือสุดยอด
สุดยอด วันนี้ลูกชิ้นหมด
ลูกชิ้นแบบเผ็ดๆอย่างนี้เหรอคะ โอ้เสียดายอยากลองกินดู
อร่อยมาก
เท่าไหร่คะ
150ลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อเยอะมากวันนี้ท้องแตกแน่เลย
ไงไม่ซื้อข้าวไก่ย่างเหรอ
หนูจะไม่ไปไหนแล้วค่ะแม่
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อย่าไม่เกาหลี
คนเกาหลีค่ะ เหมือนญี่ปุ่นอาริกาโต
ありがとうございます。こんにちは。本当にอร่อยですか？
ขอบคุณค่ะ
มาอยู่ใกล้เด็กๆ
อ๋อเกิดที่ไทยเลยค่ะ ใช่
แต่นี่คงไม่ใช่เนาะ
ใช่ค่ะมาประมาณ6 ปี
คนนี้หน้าเหมือนกับไอ้เนี่ยแฟนจุ๋ยชื่ออะไรนะที่จะไอ้พุทธเนาะเออ
เหมือนพุทธ
พูด
พูด
พูดไทยได้
ได้ค่ะ พูด <laughs> พูดไทยได้พูด시라는 사람이랑 닮았대
อ๋อพูด
เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะโอ้
โอเคโอเคครับอ๋อใจดีใจดีนะคะขอบคุณค่ะ
เราลองตรงไปดูกันค่ะนู่นกันหมดแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
มีเดี๋ยวแป๊บนึงลูก
เนาะ อ๋อ
ทอดอยู่พอดีก็สั่งมากินชุด
นี่แหละเผือกทอดต้องกิน ถ้าหนูรอนี่สั่งกินได้เลยไหมคะ
เอาในถุงไปก่อนก็ได้
<laughs> จริงเหรอคะได้ใช่ไหมคะ
ได้ลูก
อ๋อโอ้
อันนี้อะไรครับ
เผือกทอด
เผือกทอด
เหมือนทาโร่
ทาโร่บอก
ทาโร่เผือกทอด
กิน
อ่ะกินเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคนที่ไหนครับ
ถ้าไม่ทำหมด
เกาหลีครับ
ตกลงมาจากไทยหรือเกาหลี
เกาหลีค่ะ
ไอเนี่ย
หนูไทย
ทำไมหน้าเหมือนเกาหลีล่ะ
หนูใจไทยค่ะ
จริงเป็นคนเกาหลีป่ะ
เกาหลี
คนเกาหลีค่ะ
แต่พูดภาษาไทยเก่งมาก
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่พี่มองแล้วอะว่า
ว่าเป็นเกาหลีนั่นไม่น่าเมื่อกี้นึกว่าต่างชาติพูดไทย
หน้าเป็นเกาหลี เขาจะสำเนียงเพี้ยนๆหน่อยแต่ถือว่าเก่ง
ใช่ไหมคะหนูก็ได้ว่าเป็นเพี้ยนเพี้ยนหน่อย <laughs> ดังที่ตรอกหม้อ
อืมอืมว้าวอร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
ว้า
ว้า
มันอร่อยเพราะว่ามันสดมันยังกรอบ
ใหม่ๆลูก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
มันยัง
ว้า
แล้วข้างบนอันนี้คือเผือกหมดเลยเหรอคะแล้วข้างในคืออะไรเหรอคะ
อืม
ก็เผือก
ข้างในก็เผือกอันนี้ก็เผือกหมดเลย
อันเนี้ยมันเป็นหนวดของมันที่ออกมาเป็นเส้นๆแล้วเราเขย่าปุ๊บมันก็จะหลุดเป็นกลมๆ
อู้
และอันนี้คือทิ้งแต่จริงๆอันนี้อร่อยนะ
ของเด็ดเลยของเด็ด
นี่แหละคือคนชอบก็จะกิน
อ๋อใช่ใช่กรอบกรอบว้าว
อืมกรอบกรอบมากค่ะ
ไม่พี่จะบอกให้เขาฟังว่านี่คืออันนี้คือสิ่งที่หลุดออกมาอันนี้คือกรอบมากมันเป็นเส้นเผือกที่ขูดออกมา
แต่ในข้างในมันมีเนื้อนิดหน่อย
ว้าหนูชอบอันนี้มากกว่า
ล่ะ อันนี้มากกว่า เอานั่นให้เขากินเนี่ยอันนั้น
ปกติเวลากินกล้วยทอดอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะกินอะไรที่มันเป็นกรอบๆ
เนี่ยอย่างอันนี้ก็จะกรอบเกินไปก็จะไม่ให้ลูกค้าข้างในมันจะเนื้อน้อยหน่อย ลองกัดดูเด็กข้างในมันจะเหลือเนื้อน้อยแต่กรอบมาก
โอ้
<laughs> 오, 바삭바삭 해.
แต่มันจะแข็งเห็นไหม
오.
ว้าอันนี้เกือบฟันหลุดจริงๆ
นี่ไงนี่คือเผือกที่ขูดแล้วให้น้องดูเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่หลุดออกมาเป็นแผ่น
ตอนแรกหัวมันเป็นอย่างนี้เคยเห็นหัวไหมลูก
ไม่เคยเห็นค่ะ
มันอยู่ในดินคล้ายๆมัน
โอ้
คล้ายๆมันแต่หัวจะใหญ่กว่า
ค่ะ ข้างในคือนุ่มๆเหมือนกินโมจิเลยอ่ะ
เหมือนกับโมจิที่ญี่ปุ่น
ว้าว
어디 가시? <laughs> 어디 가시?
ไม่รู้ไปไหนไม่รู้
มีถั่วด้วยลูก
มีถั่วด้วยแล้วก็น้ำจิ้มมีพริกนิดนึงด้วยนะคะโอ้กลิ่นเปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเค็มบ๊วยลูก
อ๋อ
บ๊วยเค็มๆก็คือบ๊วยกับบ๊วยแล้วก็มาปั่นกับน้ำตาลนะคะ
ต้องจิ้มกินด้วยอร่อย100 เท่าเลยอ่ะ
บางคนก็ไม่ชอบ
บางคนเขาอยากกินเปล่าๆบางคนอยากกินน้ำจิ้ม
เหรอคะ เหมือนกินไก่ทอดเลยอะค่ะ
อร่อยกว่า
ว้าว
<laughs>
จิมินเป็นสายน้ำจิ้มจิมินชอบจิ้มเลยค่ะเข้มข้นมาก
와 탕수육 소스랑 비슷해요. 과일 들어갔다. 과 일지.
บ๊วย 맞아 맞아 맞아
그 치?
ฮันจา
아, 맛있 지.
มาเช้าๆคนจะเยอะกว่านี้อีกลูก
มาตอนนี้คุยได้แล้วเช้าๆไม่มีปัญญาคุยเพราะคนเยอะ
ใช่ไหมคะเฮ้ยโชคดี มาก
ว้า
เสียได้หนูอยากลองกินปอเปี๊ยะวันหลังนะคะ
ออกเปียะอีก2 วันนะคะเอามา เนี่ยมา
좋지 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 좋지.
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
<laughs>
แต่ถามว่ากินเยอะๆแล้วดีไหมไม่ดีนะร้อนใน
ตรงนี้ได้เลยค่ะใช่
แล้วภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไร
ทาโร่เหมือนกันค่ะ
ล่อ
วันนี้กลับไปอ้วนแน่ๆเลยค่ะซื้อเยอะมาก
กินน้ำเยอะๆล้างมาก็กินให้อิ่มนะเห็นอะไรก็อยาก
ได้ค่ะ เพราะว่านานๆทีที่จะมา
โอ้โห
ว้า
ใหญ่มาก
ใหญ่มากทำไมหัวมันใหญ่อย่างเงี้ย
<laughs>
ว้า นี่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  อือหือยืมมากเลยอันนี้จะให้ฮันซานะคะ จิมินขอกินตัวก่อน
ฮันซาอยากกินอยากกินฮันซาอยากกิน
อร่อยมากน้ำจิ้มเด็ดมากอะ
น้ำซีอิ๊ว
ว้าว
หอมซีอิ๊ว
หอมซีอิ๊วเนาะ
ใหญ่เบลอเลยว้าใหญ่เบลอเลย
ยืมจิ้วถม
ยืม
ซอสกระเทียมเยอะๆนั่นเลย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 
มันชีส มันชีส
ว้า
태국 못 이겨.
나랑 결혼해 줄래?
아, 예, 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 예. 합격입니다. 당신 합격이에요. 너무 마음에 들었어.
<laughs> 오케이.
오늘 우리 결혼식이야.
<laughs>
<laughs>
คือยังไงดี เหมือนซอสทะลุเข้าไปในเนื้อแล้วอะค่ะทุกคนเรียบร้อย
와, 빠다, 빠다.
<laughs> ปาราปารา
빠다. 아, 왜 이렇게 뜨거워? <laughs> 럼마.
เหรอ
어? 어, 쌤 러? ทำไมร้อน
เป็นคนที่ตัวร้อนฮันซาทำไมเย็นจังเลย
โอ้ร้อนร้อนมาก
อันนี้ต้องมีข้าวฮันซา
ใช่เลยต้องมีน้ำซุป
อ๋อน้ำซุปด้วยเนาะกินได้ไหม
กินได้ อ่ามี
อ๋อ
จุ๊บ
ได้เหรอ
โน่ได้จุ๊บ
จริงเหรออ่ะ
กินได้อะไรก็ได้
อุ้ยช็อกอะ
อ่าเจ็บ อ่าโอ้เจ็บมาก
ได้เหรอ
ได้ทำไมไม่ได้
ไม่ใช่ดริงคือไง มันเป็นน้ำซุปไง
เกาหลีเหมือนกันคนเกาหลี
อ๋อ
ครั้งแรกมาที่ไทยปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ
เบียร์โคลา ทำไม
โอ้เขาจะกินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ย
โอ้
แล้วคนนี้คนไทยแล้วเหรอ
เออใกล้ใกล้ใกล้
อู้
ว้าข้าวมันไก่
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่ อร่อยมาก
อ๋อแซ่บ
แต่ว่าตอนนี้ฮันซาอันนี้ก็ได้อะไรก็ได้
ใช่ตอนนี้ชินแล้ว
เราก็ได้กินโค้กก็ได้
น้ำเปล่าก็ได้
น้ำเปล่าก็ได้
ต้มยำกุ้งก็ได้
ต้มยำกุ้งก็ได้
เออ
ก็ได้แล้ว
มันไม่ใช่อันนี้นะ
ต้มยำชานมที
อันนี้จริง ๆ ต้องมี skill นะโอ้된다โอ้ 되네โอ้ง่ายง่ายเนะอันซา
โอ้ ใช่ ว้าต้มยำชำไทย
โอ้ย success มากเลยตลาดเนี้ย รู้สึกว่ามาแล้วแบบไม่ผิดหวังเลยนะคะ จริง ๆ ทุกคน ความตื่นเต้นอะยังไม่หายเลยอะ
ฮันซาคิดว่าที่นี่
อ๋อ
คนเกาหลีจริงๆชอบมากๆ เพราะว่าพ่อหรือก็แม่
อืม
ยิ้มสบายสบายดีก็ใจดี
อืม
รู้สึกว่าฮันซา energy มาเยอะๆแล้วค่ะ
โอ้ ได้สัมผัสความอบอุ่นของทุกคนเลยค่ะ พ่อแม่หรือว่าพี่ๆหลายคนแล้วก็ผู้ติดตามเราด้วยนะคะ มาแล้วรู้สึกเหมือนมาเยือนบ้านแล้วก็ทุกคนต้อนรับเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบสนุกมาก happy มาก ทุกคนใครที่จะมาใช่ไหมคะ ที่นี่มันจะอยู่ใกล้ๆ ตรงเสาชิงช้าเยาวราชอย่างนี้หมดเลย คนเกาหลีคนต่างชาติมาง่ายแน่นอนนะคะ สนุกมากเลยค่ะ ตลาดนี้ขอบคุณผู้ติดตามเราทุกคนนะคะ ที่แนะนำตลาด
อิ่มแล้ว
เออกลับบ้านกัน
กลับบ้านกันขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs>